นาทานหรือเปล่า
นาทานที่ไหน
โอ้เมื่อกี้เขามาถามเลยอ่ะ
อะไร
นอนจัดไปแล้ว
นะ
อันเนี้ยทานนาน
นาทานไหนอ่ะ
ทานเยอะ อยากเปลี่ยนแบบนี้
ไหลแล้ว พี่จอยครับ พี่จอยแล้วว่าน่ะว่าน่ะ แล้วแท็บ
อยู่ข้างล่าง
ล่างหมดเลยเหรอ
ตอนเอาของใส่กระเป๋าไว้ลูก
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทายของมาหนึ่งแป๊บเดียว
รอนอย่ามีพวกครีมอะไรออกนะใส่กระเป๋าใหญ่นะ
ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเพราะว่าอันนี้ต้องเอาใส่แบบว่ากระเป๋าใหญ่ไป
ไม่โดนออกอีก
เนี่ยลูกยา
ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาแก้
โทษนะครับ เออดูหน้าไม่ได้
นี่ไม่หนาว
นี่เสียงเสียงแบบว่าเสียงยังไม่หายเลย
ฉันจะไม่เจอแกหลายวันเลยมาดูหน้าหน่อย
รอนก็หนุ่ยไปด้วยอะลูก
เดี๋ยวจะเหงา
เมจีมันหน่วยกลับเชียงใหม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อเอาใช่เซอร์ไพรส์รู้
ใช่ไหม จริงเหรอมันหรือไม่ได้ไปด้วย
เห็นไหมเขาบอกนึกว่าไปด้วยเห็นป่ะ
หรือไม่ไปหรอก
เออ
ไปเชียงใหม่ปะ
เนี่ยมันหน่วยกระเป๋ามันไม่เห็นเหรอ
จูงน้องรอน
เห็นไหมล่ะบอกแล้วรอนยังไม่เชื่อเลย
เขาบอกลูกแดงรอนะ ใช่ครับ
ที่นู่นเขาบอกเขาเช็คในเว็บแล้วมันไม่มีลูกเลย
นี่ให้เราเอาไปหมดนี่เลยเหรอ
จะบ้าเหรอแค่นิดเดียวแก ไปดิไปดิ
เหรอ
เราก็รู้ว่าเราจะเอาอะไรไป
ตอน
เอาดีป่ะ
นี้
ปิดหูไหนปิดที่ดูหน่อยดิ
ข้างหลัง
เราเราลองให้มันปิดดิ
เป็นยังไงวะ
ข้างหลังนั่นแหละถูกแล้ว
นี่เหรอ
แม่ไม่บอกมันทำไมไปเหมือนกันอ่ะ
โอ้โห รู้เลยไม่ใส่ข้างบนหัวรู้เลย
ปิดหน้าปิดหน้า
หัวอยู่ห้องเนี้ย
ใส่แล้วหันมาด้วยลูก
แหม
เนี่ยยังมานั่นลูกเขาได้ไงล่ะ
เออเออนะ
ให้ลูกเขามาปล่อยไก่ นะเจอแล้ว คุยกันแล้วลูกเมื่อกี้นั่งอยู่สองคน
รอน
เราก็แกะเป็นผ้าใส่
ตอนฝากนะ
เลยแกะเลยลูก
กระเป๋าไปเลย นี่ อันนี้ถุงมือกับหมวก
มันจะใส่ไม่พอดิไม่ใช่หรอก เพราะว่ากระเป๋ามันเต็มเลยอ่ะ
เอาก็เอาไปที่จำเป็นจริง
ห้ามถ่ายในกระเป๋านะ
เอาที่ครีมอะไรเนี่ยน้องรอนเอาใส่
หาผ้า
ใส่ไว้ไหน
หาผ้าคลุมห้ามห้ามถ่ายในกระเป๋าใช่ไหมลูก
ห้ามถ่ายห้ามถ่าย
ดูนะ
ไม่ถ่ายอัดคลิปอ่ะ
โอ้โห
อ๋อห้ามถ่ายเหรอ
อายอาย
อ๋อไหนห้ามถ่ายเออไม่ถ่ายหรอก
เฮ้ยไอ้ว่านเอาหูกระต่ายมาวันรอนแกแพ้นะ
ไม่ถ่ายแล้ว
เราเราเอา
ชุดจะได้ไปครบไหม
หมีมา มันนะครบครับ
หนีมาเหรอ
ยาใส่ในไหน อันนี้ยาแก้อักเสบ
ยารอน ยาใส่กระเป๋า
คิ้วอ่ะ
ไม่อันนี้คืออันนี้หิ้วขึ้นเครื่องไม่ได้เครื่องสำอางหมดเลย
เออ
ก็ต้องเอาใส่นี่เหมือนกันไง
อันนี้ไว้รวมกับยา
จัดให้มะ
อะไรอะ
อะไร
ได้เขาจะจำเขาไม่ได้
ได้ไหมลูก
ย้อนเอาแฟนฉันไปเที่ยวด้วย
จ้างหมดแม่
ไม่เป็นไรหรอก
ที่ได้
ครับ